น้องต่ออยู่ข้างหลัง
ครับผมสวัสดีครับ
จับมือเลยนะทิว แล้วพี่จะไปจับมือไอ้เปิ้ลต่อ
ครับเตรียมไปกระบี่ ต่อหลอกละครให้ฟัง
แล้วทำงานที่เดียวกับไอ้เปิ้ล
ครับ อ๋อ
พี่ไปจับมือมันต่อ
อ๋อ โอเคครับไปทางไหน สวัสดีครับ
ว่าพี่หัวบอกว่า
สวัสดีค่ะ
แก
เจอกันนะอ๋อไปกันอีกเปล่า ไปนะสวัสดีปูเสือด้วยเหรอ
เดี๋ยวไปให้น้องที่รอนะ มันมีในรถอีก
สวัสดีครับรู้สึกว่าด้วย โอเคครับพี่ผมอยู่ไหนฮะ
ไปประชุมแล้ว
อะไรนะครับ
มีของในรถด้วยอ่ะ
อ๋อจริงไม่ชัด ไปรถผมไปไหน
นี่
นัดระวัง
ระวังลื่นระวังลื่น พี่ป๊อปเลยแหละระวังลื่น ระวังลื่นนะระวังลื่น ถ้ามันมีออก มันออกทางเดียวหรือออกย้อนกลับมา
อะไรคะ ทางเดียวค่ะ
ทางต้องย้อนไป
ต้องย้อนไปนี้ใช่ไหม
มันต้องวนแล้วพี่แดงจะเอาอะไรให้น้อง
ไม่ของ
อ๋อ
ฝากให้
เฮ้ย
อ๋อขอบคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไร สวัสดีพี่
เซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์มากอะ ใจ
ละครละคร
นัดชอบผมทรงนี้นะ
ขอบคุณครับ
นั่นที่ฝากให้คุณแม่
ครับผม
ห้ามกินนะ
เจ็บผมหมดเนี่ย
แล้วก็แก้มกินแล้วก็แก้มยุ้ย
แล้วพรุ่งนี้ไปกี่โมง
พรุ่งนี้ไปถึงสนามบิน6 โมงเช้าครับ แต่ว่าเครื่องออก8 โมง ใช่เขารีบเอาเราไปก่อนเอาล่ะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน
นัดมารูปนึงลูกวันนี้หล่อมากเลย
ขอบคุณครับ
วันนี้เดินตาม
วันนี้
วันนี้เดินตาม
หล่อทุกวันหล่อทุกวัน
เฮ้ยไอที่ตัวหนังสือนั่นน่ะนัดเขียนเล่นๆน่ะเฮ้ยแต่ตอนนี้โอเค
มาก
โอเคไหมแบบ
เราปวดหัวมากกับตัวหนังสือตรงนั้นน่ะ
หนังสือนั้นพูดเล่นไอ้เขียนเล่น
ก็มันไม่สวยไงพอถ่ายออกมาแล้วมันไม่สวย
ที่นัดเขียนว่าอะไรฟอนต์ตามใจเลยอ่ะคือหมายความว่าให้ทำเลย
ว่าฟอนต์ตามฉัน
เพราะว่าตามผมไม่หรอก
เฮ้ยขอโทษนะ
นัดก็หล่อลูก
นัทน้องแอมบอกว่านัทหล่อขึ้น
ครับ
น้องแอม พี่แอมน้องแอม
เอาการ
เอาการ เอาล่ะไปจริงๆแล้วนะครับ สวัสดีครับเจอกันเจอกันบ๊ายบาย
บาย
แว่นมาผิดคอนเซ็ปต์ ให้เขาดูตาหน่อยอุตส่าห์ใส่